เอาเลย
รุ่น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 
รุ่นรุ่นแรกรุ่น แต่น้องเอ๋ยที่มานั่งทำตาปิด น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย ตึงตึงตึงตาน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอาบไว้ ยิ้มยังหวานเสียด้วย ตาป่วยยังมองตาแป๋ว
โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลือ อายุมากแล้ว ใจสิบยังแจ๋วสามสิบยังแจ๋ว
ยังแก้ว
จนหน้าจี
โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสี่สิบ
เอ้ยมามันเอามาตอน
โอ้
โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ สี่สิบห้าสิบยังสวยโอ้ยเอาเติมให้อีกสิ
วัน วันวันวันนี้มีคนเกิดวันนี้ด้วยนะ
โอ้เหรอ
อ่าสวยเปล่า
สวย
สวยสวยนอกหรือสวยใน
สี่สิบยังไหว
อ่า
ไม่ธรรมดา น้องจ๋าพี่อายุยี่สิบห้าเองนะ ยี่สิบห้าสองรอบแล้ว
อยากโชว์สเต็ปนะครับวันทูที่
เอ้ยที่มา ตาติด น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย
แล้วใครจะ
เชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว
เสียบยัง
แจ๋วเสียจนหน้าสี
ผู้แพ้
มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ้ยมามันเอาเมื่อตอนสี่สิบ อายุสามสิบ
สามสิบทำไม
ยังสวย
เยี่ยมถูกใจของเสียงหน่อยเร็ว โอ้ภาพนี้ขอให้ มีผัวสามคนเลย
พี่น้องครับวันนี้เรามาพักโดยเรือแล้วก็เราจะทิ้งท้ายสำหรับรอบนี้ด้วยเพลงคำว่าเรือ สำหรับหนุ่มเรือ
ถือว่ารับ